ครับเพื่อนๆครับผม street food ontour นะครับผม วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาหากับข้าวนะครับ พอดีว่าฝนตกก็เลยไม่ได้ทำกับข้าวเนาะ มาเลาะๆเวียนๆอยู่แถว นี่แหละครับ มีมันปิ้งด้วย <laughs> บ่ฮู้จักสิหาหยังกินเลย <laughs> ยังเราหาว่าสิกินลาบกินก้อยหรือว่าจังใดนี่แหละ เบิ่งบรรยากาศก่อนนะครับผม อยู่หมองตลาดนัด บัวขาว ตลาดบัวขาวมาร์เก็ต มาร์เก็ตแม่นบ่ตลาดบัวขาวมาร์เก็ตเนาะ
แม่นหัวหน้าแม่นแม่น
เออ
บัวขาวมาเก็ต
<laughs>
หัวหน้าที่เราไล่สดอยู่
ว่าสิ ซิมข้าวโพดจังหน่อยนะข้าวโพด มีอย่างไรเหรอ
นี่ข้าวโพดคลุกกับข้าวน้ำตาล
นั่นละจัดเลย คลุกมะพร้าวน้ำตาล
เอาเลือกเลือกหัวหน้าเลือกได้เลือกได้
เนี่ยครับผม เอาเลยเอาเลย ครับผมเอาเลย เอาฟักง่ายๆแหละ
ใหญ่ๆของใหญ่ๆ
ขายจังใดก็
เอายี่สิบบาท
ยี่สิบบาท เอาฟักหนึ่งก็พอหม้อ
ใหญ่ๆใหญ่
เดี๋ยวไปกินกับข้าวเฮ้ยบ่แม่น <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไอ้
หั่นเลยนะหัวหน้า
อ่ะหั่นเลยหั่นเลย ครับผมหั่นเรียบร้อยละ มันปิ้งเผือกปิ้งน้ำบ่ครับ โอ้ นี่ครับพี่น้องครับผม
ซิมซิมให้เขาเบิ่งน้ำเนี่ย
ฮะ
ซิมให้เขาเบิ่งน้ำเนี่ยกินให้เขาเบิ่งกันน้ำเนี่ย
โอ้ยังบ่ทันได้ซื้อ
โอ้ซื้อให้กินก่อนก็ได้
<laughs> เอาใส่เลยบ่ <laughs> เดี๋ยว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 
เออมาส่งน้ำตาล ใช้เองน้ำตาลใช้เอง
อ่าน้ำตาลมาต้อง ครับผม เนื้องามๆเลยครับผม ขายซุมื้อติ
ขายซูเมอร์ครับยกเว้นวันหยุดราชการ
โอ้
เอาพอดีผลงานนะครับใส่เข้าไปครับผมครับโอ้ใส่ไปเลยเอาผงนวดนิดนึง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 ครับผมใส่เข้าไปมะนาวครับนี่ปึ๊บปั๊บปึ๊บเข้าไปครับก็ต้อง
ปรุงแล้วปรุงแล้ว
พอได้มาแล้วก็ใส่หลายครับผมตามลูกค้าสั่งเด้อ เรียบร้อยครับผมใส่ปูปั๊บปึ๊บปั๊บปีปึ๊บปึ๊บเข้าไปแล้วครับพี่น้องเลย ใส่ถุงปั๊บไปนี่ครับ ปึ๊บปึ๊บ
ใส่ถ้วยก่อน
หืม
ใส่ถ้วยใส่จานเขาจะถ่ายรูป
โอเคจัดไปนะครับ
ปรุงเลย เอาข้าวเหนียวจากสองห่อ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับนี่ครับ น้ำตกหมูร้านแซ่บถาวรนะครับผม ให้พี่น้องเบิ่งไกลๆเลย
ตับหวาน
เฮ้ยเอาพิษ
โอ้ย
โอ้ตายแล้ว
บ่เป็นหยังเราตัดออกก็ได้
บตัดมันละ ตับหวานนะครับตับหวานโอ้ตาย้แล้ว
โอ ย
นี่ครับผม street food pattaya นะครับอาหารการกินบ้านเฮาครับผม กัน พี่น้องเบิ่งแล้วก็ถึกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่อง street food ontour นะครับเด้อ จะทีมจะปากันกดติดตามไว้เลยเฮาก็สิประมาณแนวนี้แหละครับ ถ่ายแนวกินให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ครับผม ขอจากลาไปก่อนนะครับหิวเข่าครับผมจะมาพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะไปก่อนครับสวัสดีงามๆครับผม